ฟ้าสะท้านโลกสะเทือน
สะเทือนเลื่อน
ลื่นลั่น ถ้าเกิดจะสวรรค์อะไร แผ่นดินเศร้า และที่ขวัญร่วมใจ คือที่ใจนิรันดร์ ขอเจ้าขอตะโกนทูตนิรันดร์ ข้าทูลเจ้า ขอน้องข้ากระหน่อม ที่เหลือใจสลาราธิบุญที่สุดได้ ข้าพุทธเจ้า วิหารนาม ผู้เจ้า จากบริษัท SGN Entertainment จำกัด บริษัทช่อง GSS Plus Studio 2 สวัสดีครับ ขอเชิญเข้าสู่รายการแฟนพันธุ์แท้ of the Year 2022 ครับ ไปชิงชัยสุดยอดแฟนแท้แห่งปี 2022 รางวัลใหญ่นะครับ จากโครงการรักลูกสภากระดับด้าน ยศยนต์หญิงคันมิตซูบิชิแอคคาร์ด มิตซูบิชิเอ็กซ์แลนเดอร์ มีการสั่งร้านจากนางแม่ตาชาม และยังไม่หมดมีแอคเคเรียนะครับด้วยครับ รักเขาแต่ก็ได้มาถึง 17 คน มีอะไรบ้างครับ คุณโตโน่ เกมโชว์ สุดยอดแฟนแท้เกมโชว์ พี่รักษา สุดยอดแฟนแท้เกมโชว์ <laughs> นาดูสุดยอดแฟนแท้เจีย 2561 เป็นละครที่โด่งดังจากบริษัทต่างๆ สุดยอดแฟนแท้ของเกมจักรโด สุดยอดมาด้วย สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ละครจากดวงบุญ สุดยอดแฟนแท้ GDS วันศุกร์หนังสือสุดยอดแฟนแท้หนังสือพิมพ์วันศุกร์ 27 สิงหาคม 2564 สุดยอดแฟนแท้เฟรดิเกอร์คิน แฟนพันธุ์แท้สุดยอดแฟนแท้เจทีเฟอร์ฟิน สุดยอดแฟนพันธุ์แท้เจนนิเฟอร์คิน สุดยอดแฟนแท้เพลงเพื่อชีวิต สุดยอดแฟนแท้มวยตั้งครั้งที่หนึ่ง สุดยอดก็ดูสุดยอดก็ดูจริงๆสุดยอดแฟนพันธุ์แท้มวยตั้งครั้งที่ห้า สุดเดี๋ยวก็ดู สุดยอดก็ดู สุดยอดแฟนพันธุ์แท้หนังฮ่องกง สุดยอดแฟนแท้ดาราดีดีโอก็คือ สามท่านที่ผ่านมาสุดยอดแฟนแท้นะครับสามยุคสามสมัย สามคนนะครับ อาสาคน นะครับ คือค่ำคืนนี้ครับเป็น สุดยอดแฟนพันธุ์แท้สุด 27 สิงหาคม 2564 โอเค จุดก่อนแล้วก็ดูจริงๆตอนที่สองก็คือ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเกนโช แล้วก็สุดท้ายนะสุดยอดแฟนแท้ของเวิร์กพอยต์ครับ โอเค หนังจีนที่กระจอในเรือจริงๆนะครับ คืนนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ สามท่านที่มันเรียบร้อยนะครับ คนแรกนะครับชื่อของหงฟ้าฟ้าปาซูเปอร์ไวท์ครับ คนที่สองนะครับก็คือนะครับชื่อของมาม่าโอเคเจชั่นเส้นเส้นนะคอนที่เจ้มข้นมาม่าอร่อย อยู่คะแนน และรังนี่ที่ดีเด ที่กรโลตัสครับ บริษัทเดียวกันก็หนึ่งจำกัดบริษัทเทจำกัดเพื่อหาเบียร์ช้างเหนือของแรกของไทย ก็ดูว่า สุดยอดแฟนแท้เกมโชว์ โอเค คนแรกนะครับ คนที่ปังที่ดู นะครับ อาชญากรรมคือทุกคนครับออกไป รายการชิงร้อยชิงล้านนะครับ เปิดป้ายมาม่าธรรมดา ชิงร้อยชิงล้านชักกระชากทุกคนครับ ต่อไป รายการสู่คิดเจอทินเกมโซนหาดทุกคนครับ คอยอยู่ช่อง 5 ช่อง 5 วันอาทิตย์กันได้เลยครับทุกคนครับ วันศุกร์ที่เปิดป้ายสิงห์แห่ การเทติคิวทุกคนครับ คู่กับฟังเพลิน คู่รักกับฟันพงศึกสองศึกสองคนศึกสองราศีครับทุกคนครับ ขอเป็นอึดอึดอึด
นะครับ
สุดยอดแฟนแท้เวิร์กพอยต์
และลดข้อบกพร่องบางอย่าง
น่าเสียดายนะครับ โอ้โห จีสุดยอดแฟนแท้นะครับ โอเคนะครับ นะครับถ้าเป็นโฆษณาด้วยก็ว่าสุดยอดแฟนแท้ไหนสุดยอดแฟนแท้ของ สุดยอดแต่ก็กับสุดยอดแฟนแท้ออสเตรเลีย ตาซุปเปอร์ไหวที่ได้ไอรัสเดคือจะครึ่งจบรูเลอร์ ประกันชีวิตชีวิตที่แต่ก่อนอะไรด้วยกันมาม่าอร่อย RKDS D Master Plus จะดียับบี้นิตี้เลิศ
ขึ้นอีก
จะอยู่ดีพลัสจะเต้นจะเป็นชื่อจากรถขาแท้ ตาดีจะชนะชาเรเดอร์นิสทีน จักรยานไหนที่ดูตนกับตนเพื่อจักรยานไอเอกระดาษที่จะเนื้อ ได้รอต่อดาบเอกอื่นดาบเอกอื่นชุดที่นอนโตโต้สับมาบายดับเอนอน ช่วยก็เลือกต่างๆที่จริงไม่แท้ยาสีฟันเสา
เกลือ เชื่อซอลส์
ไม่มองชีวิตเจ
วิตามินและแร่ธาตุรวม 20 ชนิดจากประเทศออสเตรเลีย รอง
บริษัทติโตเซซันดาบริษัทโดยบริษัทติโตประเทศไทยจำกัด เป่าซุปเปอร์ไวให้ได้จิรัสเจ็บแต่ที่ขึ้นจากขึ้นยนต์เวอร์ ชุดที่นอนซาติน เบอร์ดี้ซีทูวันเอสเอโซเดิน เบอร์ดี้ซีทูวันเอสเอโซอะไรอร่อยกาแฟเมนต้องดอง BSC สูตรใหม่เรียกกับผ้าที่จากที่เจโร่ เบอร์ดี้ซีทูวันเอสเอโซกาแฟเมนกาแฟต้องลอง เบอร์ดี้ C21 เอสเปรสโซ่หน่อย เบอร์ดี้ C21 เอสเปรสโซ่หน่อย กาแฟเมนกาแฟน้ำตาลน้องดวงต้องลอง บีเอสเซสูตรใหม่ แล้วก็กระดาษหรือถูกกว่าที่เตโร ชุดที่นอนซาติน เบอร์ดี้ C21 เอสเปรสโซ่กาแฟเมนกาแฟน้ำตาลน้องดวงต้องลอง เบอร์ดี้ C21 เอสเปรสโซ่กาแฟเมนน้ำตาลน้องดวงต้องลอง บีเอสเซสูตรใหม่แล้วก็ค่ากระดูกมากกว่าเออดอกโล ชุดที่นอนซาติน เบอร์ดี้ C21 เอสเปรสโซ่กาแฟเมนน้ำตาลต้องลงต้องลอง ดาดงดาดอสีดาดงกระดอกเดียวกัน แท็กซี่โจเตอร์เตอร์สีชาติที่เต็ที่สุวิชัย สเนตตอนนี้นะครับชื่อของโฮฟาฟอนะครับ สุดยอดแฟนแท้ออฟเบอร์เรียสุดคะแนนตอนนี้นะครับชื่อของโคฟาฟอปาซูเปอร์ไวครับ สุดคะแนนที่สองโคฟาฟอบีเอสเซลสูตรใหม่ และทั้งของแป๊กซี่กินที่กับทีวีครับ และ เกมโชว์นะครับก็ดูกิน ของเวิร์กพอยต์นะครับดูกันต่อ หรืออีกสองคนนะครับหรืออีกสองคนที่เข้ารอบออกไปนะครับ นั่นก็หรือสุดยอดแฟนแท้เกมโชว์หรือสุดยอดแฟนแท้ ก็ดูว่าอะไรครับ สุดยอดแฟนแท้วันศุกร์ 27 สิงหาคม 2564 แน่นอนหนังสือพิมพ์ นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับเพื่อเป็น แล้วก็ชอบซึ่งเป็นหนังสือหน้าหนังสือพิมพ์ นะครับ ถามว่า โคนันแจ๋ววินจอเป็นพิธีกร เอในการอะไรครับ <laughs> ตอบว่า รายการแจ๋วของโคนันอะไร น้อยที่สุดนะครับตอบว่าร้องข้านล่อร้องข้านล่อกันต่อแล้วเรียบร้อยกันต่อครับแล้วก็ ทุกวันนะครับ ข้าวหูข่าวนี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจากวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2ข้าวหูข่าวนี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจากวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2564 รายการร้องข้าล่อเป็นรายการเกมโชว์ของบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด เป็นรายการของเอราลาวุฒิจึงหากุลร้องเพลงลูกทุ่งหรือร้องเพลงและทำได้จำได้หรือผิดครับ สวัสดีตอนนี้ครับ เบรกโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ สักครู่นะครับ และโกแกนครับ ถามว่าจากโคนันซีแย่มันเทิร์นโกแกนที่เรียกบอสบัสเตอร์คืออะไรครับ บอสบัสเตอร์โกแกนทีเรียนนะครับ วงทีวีนะครับ ที่กับเป็นหนังเก่าที่กับอันนะครับออกว่า Day Boy for Life ครับ Day Boy for Life ค่าถูกเป็นที่ค่าผิดตอบว่าผิดร้อยก็ตอบครับ แล้วก็ผิดนะครับ ตอบว่าโกแกนที่บาสเตอร์เรื่องอะไรครับโกแกนโกแกนที่เรียกแบบโกแกนซีแย่เธอโกแกน <coughs> บอกว่าตอบว่าซีแย่มันตอบบอกว่าโกแกนซีแย่มันเธอกับโกแกนที่เรียกบาสเตอร์ไทยทีเรื่องอะไรครับ กับปัลลาสุดสุขฮะนี่เธอทุกคนนะครับ ฮักก็คือฮักกันอยู่เรื่องโจนี่อิงลิสอีเธอฮักสุดสุขฮะนี่เธอข้าหัวนี้ข้าหัวขานี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันศุกร์ที่ 27 สิงข้าหัวขานี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจากวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2564 กับโปรแกรมซีแย่บันเทิง ก็ดูกันต่อพักแป๊บเบรกครับ